มาแล้วครับผมสำหรับกิจกรรมรอบนี้นะ นี่ผมบอกเลยว่ากิจกรรมรอบนี้เนี่ยแจกกันทุกคนนะ เออ ง่ายๆเพียงแค่ดูให้จบฮะ เออ แล้วก็กดลิงก์ไปสมัครครับผม แล้วก็บอกว่ามาจากช่องผมแค่นั้น เออ ง่ายๆ เป็นไง ก็รับเครดิตไปเล่นกันฟรีๆแล้ว โอ้โห เป็นไง โคตรจะง่ายครับผม รออะไรฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผม กดกันไปได้เลย ไป กราบเนี่ยสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้มาอยู่กันโนหนึ่งแห่งการตีตุ่นนะฮะ เรียกว่าวันนี้เนี่ยงบบานปลายและเยอะมากๆฮะเออกับพันห้ากันเลยทีเดียววันนี้จัดหนักมากๆเรียกว่าทุ่มทุนสร้างกันเลยทริปนี้ มา ลุยกันดีกว่ากับห้องธรรมดาห้องกลางครับ วันนี้เราจะเปิดคอนขอยี่ห้าเดี๋ยวใครปรับไปวะ เราจะเปิดคอนที่เลเวลสิบ สิบห้าไหม เออ แพงไปปะวะอ่ะสิบห้าก็สิบห้า สิบห้าจริงๆอยากจะได้สิบแต่ว่าสิบห้าเนี่ย การตีเนี่ยต้องช้าๆกว่าสิบนะ เออยิ่งคอนสูงเท่าไหร่เราต้องยิ่งใจเย็นๆใจนิ่งๆนะอ่าวันนี้กะไม่เยอะพอฮะสักห้าร้อยก็น่าจะถึงพอได้อยู่ ทำได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้มาเราเปิดตุนแว่นก่อนโอ้โห ตัวแรกก็เอาเลยอีกทีหนึ่งคู่หน้าโอ้ยังได้อยู่ กระต่ายมาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฝักอยู่ เฮ้ย โคตรด้าน ถามจริงโคตรด้านเลยกบหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยได้อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัวใหญ่หน่อย สักตัวละที โอ้โหก็นิ่งอยู่เหมือนกันอ่ะเอ้ย ว้าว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 มาเลยแล้วกัน มาเลยแล้วกันครับไปต่อครับโว้ เราลดเราลดนะลดคอนะ พอพอบอกเลยว่าพออิ่มเลยอะจริง นิ่มๆเลยผมบอกเลยไปนิ่มๆเลยวันนี้ ขึ้นอีกขึ้นอีก มามา step เดิม step เดิม วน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 ไม่ครบอ่ะ วนวนวนไม่มาแล้วเฮ้ยไม่มาแล้ว <laughs> ฟุกจัดฟุกจัดฟุกจัดไม่ไม่มาแล้วว่ะท่านผู้ชม แต่เท่าทุนเนาะไม่เป็นไร ไม่ซีไม่ซีไม่ซี ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส เช็ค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  ผมก็มองว่ามันค่อนข้างตึงนะแต่ว่าถ้าถ้าระเบิดตัวแรกแบบ ต้องมีตัวที่สอง หรือว่ามันจะตันแค่สองพันวะท่านผู้ชม ไม่จริงนะไปกันต่อ ไม่มีใครตันกันหรอกนะ เออใครเขาตันกันเล่าไม่มี ไม่มีใครเขาตันกัน ไม่มีใครเขาตันกันหรอกนะไอ้หนู แกน่ะมาหลุดโลกแล้วเฮ้ย ใช่ไหมหยอกหยอกหยอก ไม่มีใครเขาตันหรอกนะ ความตันทางตันนะมันไม่มีอยู่จริงนั่นไงเล่าพี่บอกแล้วเป็นไงเล่าโอ้ยโอ้ยลั่นอีกแล้ว โอเคไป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 ดีกว่าไปดีกว่าเพราะว่ามันตันจริงสอง สองพันนี่แหละเออ อ่าสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ละกันฝากเอาไว้กันด้วยนะครับผมกดไลค์กดซับด้วยนะครับสวัสดีบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะ บอกไว้ก่อนว่า แจกกันฟรีๆนิ่มๆเลยเอออย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันละกันครับบ๊ายบายครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.